สวัสดีค่ะวันนี้ภาคกลางจะชวนเที่ยวนะคะเที่ยวไหนกันดีคะนี่ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะวันนี้ก็อยากจะให้ท่านลองมาเที่ยวที่มวกเหล็กกันนะคะมุกเหล็กสระบุรีไม่ไกลกรุงเทพมากมีอะไรดีบ้างเวลาพูดถึงมวกเหล็กเราจะนึกถึงอะไรคะฟาร์มโกโนมนึกถึงแคมปิง้งบรรยากาศขาบอยขอบอยค่ะเราก็มีงานเทศกาลตำนานขอบอยมุกเหล็กครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ จัดที่มวกเหล็กคาบอยซิตี้ค่ะจัดวันที่สองถึงวันที่สี่นี้เองนะคะต้องรีบมานะคะอะแล้วพอหลังจากงานนี้แล้วจะไปไหนดีอาอย่าพลาดอย่าพลาดที่นี่มีเรื่องสายมูด้วยค่ะมีอยู่ที่หนึ่งอยากแนะนําเพราะว่าดูแล้วเป็นที่ที่แปลกใหม่เราไม่เคยเห็นนะคะเป็นวัดแขกมวกเหล็กค่ะวัดแขกมวกเหล็กมีอะไรดีล่ะคะจะเล่าให้ฟังค่ะว่าที่นี่นะคะเป็นเรื่องของการที่บูชาของ เ,ออเทพฮินดูที่เป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าเป็นลัทธิศักตินะคะมีเทพฮินดูมากมายเลยนะคะแล้วก็องค์จะเป็นสีดำเราจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าพระแม่อุมาเนี่ยเวลาแปลงองค์แล้วเนี่ยเป็นกายรูปต่างๆเป็นยังไงบ้างที่นี่มีท่านแปลงเป็นหน้าสิงด้วยนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือว่าตอนที่แปลงกายเป็นหน้าสิงเนี่ยท่านแปลงเพื่อมาปราบ ปราบใครคะปราบพระวิษณุค่ะกับพระศิวะค่ะพระวิษณุตอนที่เป็นน,นรสิงหาวาตาลตอนนั้นคือว่าพระวิษณุได้แปลงตัวเป็นแบบเหมือนถังตัวร้ายแล้วล่ะที่จะมาปราบมาเรียกว่ามีการต่อสู้กับพระศิวะด้วยสู้กันไปสู้มาทํายังไงดีให้หยุดพระแม่อุมาท่านก็เลยแปลงกายมาปราบมาปราบพระศิวะและพระวิษณุซึ่งแปลกมากอันนี้ต้องมาดูกันเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีรูปเคารพที่เรารู้จักกันคือพระพิคเนตนะคะแล้วมีรูกเคารพสตรีอื่นๆอีกอย่างเช่นพระสารสวดีนะคะพระแม่สรารสวดีเนี่ยก็จะถือเ,ออเครื่องดนตรีนะคะเป็นวีนานะคะเขาเรียกว,ว่าวีนาคือคล้ายๆทรงกีตาร์แต่องตัวป้อมๆนะคะแล้วก็ดีดอยู่ซึ่งสวยมากนะคะต้องมาดูคะ่ะเป็นวัดเล็กๆนะคะอยู่ไม่อยู่ไม่ไกลาจากเมืองเท่าไหร่ ต่ดูเงียบสงบดีร่มรื่นดีนะคะแล้วก็มีพิธีบูชาที่แปลกแตกต่างไปมีสิ่งสำคัญ10จุดนะคะมีอะไรบ้างนั้นก็เล่าให้ฟังแค่เข้าๆๆก่อนแล้วก็อยากให้ท่านลองมาสัมผัสสายมูที่พวกเหล็กกันค่ะนะคะถ้ากลางนะคะนอกจากท่านจะเพิ่มพลังใจด้วยศรัทธาสายมูอย่างที่เราก็เล่ากันไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะก็มีเรื่องของเติม พลังชีวิตติดธรรมชาติมีที่ไหนบ้างคะอ่าภาคกลางก็มีอากาศหนาวเย็นนะคะใกล้ๆง่ายๆก็ไปดูได้ที่แก่งกระจานที่พเนินทุ่งค่ะช่วงนี้ก็เริ่มมีสายหมอกสวยงามมากเลยนะคะมีคนไปชมกันเยอะแล้วล่ะคะ่ะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเลยแต่ก็มีหมอกและอกากาศเย็นสดชื่นนะคะต้องลองไปสัมผัสกันนะคะแน่นอนค่ะ นอกจากที่เราจะมาเที่ยวกันที่สระบุรีได้แล้วเนี่ยนะคะช่วงนี้ภาคกลางก็มีกิจกรรมมากมายที่จะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสกันได้เหมือนกันนะคะที่เพชรบุรีก็มีนะคะมีกิจกรรมดนตรีด้วยแล้วก็มีเที่ยวของชุมชนวิถีชุมชนด้วยนะคะตอนนี้ก็กําลังจะโปรโมทแล้วล่ะว่าให้ไปเดินถอดกระเดินกันที่เพชรบุรีแล้วก็จะมีเรื่องของนาสธา,าที่ท่านก็จะไปดูเรื่องของไฟได้ซึ่งเป็นงานไฟที่สวยมากๆนะคะ ถ้าพลาดเนี่ยจะต้องเสียใจกันเลยล่ะค่ะเพราะว่างานนี้คือต่างคนต่างตั้งตา,งตางรอแล้วเพราะว่าเขาจัดไปครั้งที่5แล้วนะคะและแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลยค่ะมีความแตกต่างอยู่ต้องไปดูนะคะยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะสามารถเที่ยวได้ตั้งแต่เดือนธันวาน,นี่ตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะปิดท้ายปีใหม่ก็ต้องมีข่าดาวซึ่งปีนี้ทางภาคกลางเราก็มีข่าดาวนอกจากที่ออทางที่ไอคอนสยามแล้วเราก็ยังมีที่ วัดอรุณแล้วเนื่องในโอกาสใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอถือโอกาสอวยพรนะคะให้ทุกทกท่านนะคะมีความสุขสนุกกับการเดินทางนะคะแต่ที่สําคัญนะคะก็อย่าลืมนะคะก็ต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ก็แน่นอนละคะ่ะอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาท่านอาจจะไม่สบายก็ต้องระมัดระวังตัวกันนะคะขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกมีความสุขโชคดีตลอดปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ